กราฟของสมการลอการิทึม y เท่ากับ log x ลบ1ฐาน2โอเคค่ะ ข้อนี้ฐานเป็น2นะคะ แสดงว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มลักษณะกราฟก็จะขึ้นแบบนี้ ส่วนที่2นะคะ คือตัวที่อยู่หลัง log ก็คือ x ลบ1ค่ะ x ลบ1จะต้องมีค่ามากกว่า 0 เพราะฉะนั้น x จึงมากกว่า1นะคะ ก็เป็นการย้ายข้างตามปกติ ต่อไปกำหนดค่า x เพื่อหาค่า y นะคะ เราจะได้รู้จุดพิกัด ค่า x ตัวแรกนะคะ ครูให้ x เป็น 2 ค่ะ ก็คือเราสามารถกำหนดค่า x เองได้เนาะ ให้มันเป็น 2 นะคะ เพราะว่า2ลบ1ก็ได้ 1 ใช่ไหม ล็อก 1 ฐานอะไรก็ตาม ล็อก 1 ฐานอะไรก็ตามนะคะ มีค่าเป็น 0โอเค ตัวต่อไป ให้ x เป็น 3 นะคะ3ลบ1เนี่ยได้ 2 ล็อก 2 ฐาน 2 ก็มีค่าเป็น 1 ได้คู่อันดับ 3 1 ให้ x เป็น 5 ค่ะ5ลบ1ได้ 4 ล็อก 4 ฐาน 2 นะคะ ก็คือ 2 นั่นเอง ต่อไปให้ x เป็น 9 ค่ะ9ลบ1ก็เหลือ 8 เนาะ ล็อก 8 ฐาน 2 คืออะไร 3 นะคะ เพราะว่า 2กำลัง 3 ได้ 8แบบนี้นะคะ แทนค่า x แล้วก็จะได้ค่า y ออกมาจุดคู่อันดับนะคะ ก็จะได้ 2 0 ค่ะ 3 คู่กับ 1 5 2 9 3 โอเคนะคะ ใส่ให้ถูกต้องตามนี้ แล้วก็สำหรับข้อนี้นะคะ ค่า x มากกว่า 1 เดี๋ยวเราจะต้องทำเส้นกำกับไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าค่า x เนี่ย มันจะต่ำกว่านะคะ ไปทางซ้ายของเส้นนี้ไม่ได้นะคะ มันจะต้องกำกับไว้ที่ x เท่ากับ 1โอเค ทำยังไงนะคะ มาดูกันณตรงที่ x เป็น 1 นะคะ เราก็ลากเส้นตรงขนานแกน y นะคะ มันก็จะตัดแกน x ที่เลข 1 ใช่ไหมคะ ตรงนี้ เอาละทีนี้เราก็เขียนกราฟค่ะ เขียนกราฟนะคะ กราฟของเราเนี่ย มันก็จะเข้าใกล้เส้นที่เรากำกับไว้นะคะ แต่ว่าจะไม่ตัดไม่เกินด้วยนะ แต่ฝั่งขวาเนี่ยนะคะ ก็จะยาวไปได้เรื่อยๆเลย อันนี้คือกราฟ y เท่ากับ log x ลบ1ฐาน 2 ก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะคะ และจุดที่มันตัดเนี่ย มันก็คือจุดตัดแกน x นะคะ ก็คือ 2 0 นั่นเองข้อนี้จะเป็นลักษณะของการเลื่อนกราฟนะคะ เลื่อนกราฟเดิมนะ ไปทางขวานะคะ 1 หน่วย จากที่มันเคยตัดที่ 1 0 มันก็จะเลื่อนไปนะคะ ไปตัดที่ 2 0 นั่นเองก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ